ชื่อ
เฮ้ยเฮ้ยต้องเลี้ยว เอา
Letak karung.
เฮ้ย
เกิดจากความรักความศรัทธามาประสานกัน เกิดเป็นความฝัน บนเส้นทางอัลอิสลาม
ว่ามึงล้อมมึงจะขึ้นเนี่ย
ล้อมด้วยนะ
ล็อกบังซ้ายขวาซบ
เอาไว้นี่
คือ
เริ่มเสียวเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้พวกนี้มันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรา ว่า
เฮ้ย
คือเรามาจากนราธิวาสเนี่ยไม่ได้เจอบางนานคิดถึงก็เลยมีของฝากมาให้ไม่ใช่กระโปรงนะรอบนี้
เริ่มร้อนด้วย
เอ้ยล็อกก่อนล็อกก่อนเดี๋ยวดิ้นเดี๋ยวนี้
เจอมาหลายแบบแล้วเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย มันชอบเล่นอะไรแปลกๆไอ้นี่
อ่ะนอนนี่นอนนี่นอนนอนนอนนี่อ่ะแล้วก็มา
เฮ้ย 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 อะไรวะเฮ้ยมันเริ่มหลอนไว้จริงไอ้พวกไอ้นี่มันชอบเล่นอะไรแปลก
อ่ะ
เอ้ยถาม
อันนี้ผมเอาออกเฉย
ๆตบหน้ากูเลย
เอาออกเฉย
ตกใจเลยว่ามันตบหน้าได้รองเท้า
เอาออกเฉย
ไปอียิปต์แล้วกลับมาโหดนะเนี่ย
บางนอน
ทำไมต้องนอนวะ
นอนรอให้พร้อมนะ
ไอ้อะไรตกโอ้โห
ผมมีเสื้อให้บังนะครับเป็นเสื้อของผมคือบังเนี่ยทำงานออกทะเลใช่ไหมบัง
ตกใจ อ่าฮะ
ทุกวันต้องออกทะเลไปตกปลาหาปลาเป็นชาวประมงเอ้ไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่เป็นชาวประมงเนี่ย
เป็นไง
ออกไปหาข้ามกินเช้า
ผมรู้ว่าบังอ่ะต้องสู้แดด
หาเช้ากินค่ำ
อะไรนะหาเช้า
หาเช้ากินค่ำ
โอเค
ผมรู้ว่าบังต้องไปเจอแดดไงผมก็เลยทำแขนยาวมาให้
โอ้โห
ผมไม่อยากให้พี่ชายของผมต้อง
ด่ากูว่าดำ
คล้ำ ผมไม่ให้พี่ชายของผมคล้ำไปมากกว่านี้ดูดิดูดิ
รู้สึกว่า
กูเป็นห่วงไง
react ว่ามันนี่เกินมา
ปกติคือออกทะเลคือต้องใส่แขนยาวไงผมก็เลย
เคยนี่จะบอกว่าเรื่องดำเนี่ย คือไม่เคยใช้กันแดดและมีอยู่วันหนึ่งซื้อกันแดดมาจะใช้
แล้ว
แดดออกมาทุกวันแบบแดงมากโดนมาทุกวันเลยวันนั้นหยิบกันแดดมาถึงตาปั๊บออกจากบ้านปั๊บฝนตกทั้งวันเลย กันแดดของแท้
กันแดดจริง เราจะเห็นบางใส่เลยไหม อยากดูว่าพอดีเปล่า
ดี
มึงจะใส่เองหรือจะให้เราข่มขืน
ไม่ เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวบางขอใส่ทับแล้วกัน
ครับ
นี่ เป็นเสื้อที่ ไม่มีขายนะทุกคน พวกหมดไปแล้ว นี่ผมสั่งแขนยาวมาให้บังโดยเฉพาะเลยบัง
เออพอดี
สั่งแขนยาวมาเพื่อเวลาใส่จะได้พับไง
อ้าว
อ๋อ
แล้วคุณสั่งแขนยาวเพื่ออะไร
ไม่โอเค
เอ้ย
โอเค ใช้พอดีเลยเสียอย่างเดียวแหละ
สวยมากเลยบางซื้อที่ไหนครับกางเกงมัน
เอากางเกงตัวเดียวถุย
เอ้ยเสื้อสิ เสียอย่างเดียวคือ
เสียอย่างเดียวคือ มันสีไม่โดนอ่ะ
โอ้ต้องสีแดงสีส้ม
สีเหลืองสีส้มสี
สีแดง
ชมพู
แซดๆอะไรเงี้ย
อ๋อบางชอบสีแบบนั้นไง
ไม่เพราะว่าดูสีที่
ใช่
สมมติเราไปอยู่อย่างเงี้ยกลางทะเลมันกลมกลืนไงแต่ถ้าว่ากลางทะเลเราใส่สีแป๊ดๆนะ
ปกติบางใส่สีส้ม
เรือคว่ำยังไงลอยยังไงเขาเห็นแต่ไกลเลย
อันนี้สีน้ำเงินถ้าเรือคว่ำนี่ก็คือ
มองไม่เห็นเลยหายเลย
ไม่เห็น โอ้ พลาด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 
เอ๊ะบางว่าไปหาอะไรกินก่อน
<laughs> ไป
บางไปทะเลก่อน
โอเค
โอเค terima kasih กับเสื้อ Fizart Vlog นะฮะ
นี่เฮ้ยโอเค
โอเค
ผมไม่อยากกวนบังละ
เดี๋ยวค่อยคุยกันไปแล้ว
ได้ครับ
Terima kasih
ลูกทัวร์บังรออยู่ บังเป็นคนตลกไงแล้วเจอกับเปียงไปอีกเจอกับปอไปอีกบอกเลยว่าสนุกแน่บันเทิงแน่ไปหาของกินกันนะพวกเราเด็กเกาะนะครับทุกคน
ใช่ครับผม
เกาะอะไรเกาะอะไร
เกาะลิบงครับ
อ๋อ
เออ
นึกว่า
นี่ก็
เนี่ยฝั่งนี้จะเป็นที่ไปนั่งกินได้นะชิวๆเนี่ยโรตีดิ
อ๋อ
ซื้อเนี่ยเอาป่ะ เอาป่ะ
โรตีค่ะโรตี
โรตีครับเอาขนมปังชุบไข่
ไข่
แบบนี้อันนึงครับ
ได้
ข้าวมันแกงเนื้อใช่ไหมครับ
ค่ะเอาไหม
เอาจ้า
เอาครับ
ห้าจาน
เดี๋ยวเอาโต๊ะไปนั่งตรงนั้นได้ไหม
ได้จ้า
เดี๋ยวผมขอซื้อของก่อนแล้วกันทุกคนนะถ้ายังไงเดี๋ยวค่อยเปิดกล้องอีกทีนึงตอนนี้กำลังลังเลอยู่ว่าจะซื้อกินที่ร้านหรือว่าจะไปหาที่นั่งชิวๆแบบตากลมเย็นๆนั่งโม้กันค่อยว่ากันแล้วกันนะโอ้นี่ทุกคนดู เป็นแกงเนื้อใช่ไหมครับ
แต่แกงเนื้อทอดลูกกล้วย
อันนี้เป็น
ทอดลูก กล้วยนะครับ
นี่ลูกกล้วย
กล้วยน้ำว้า
นี่
อ๋อกล้วย
อ๋อ
อ๋อ
น้ำว้า
น้ำวะ
นี่กล้วยนี่
โอ
โอ้้
บรรยากาศเช้าๆนะฮะที่เกาะลีบองอันนี้คือเรามาสายนะถ้าเรามาเช้ากว่านี้เนี่ยจะมีของให้กินเยอะกว่านี้อีกนะปลาต้องโกอะไรเยอะแยะเลยทุกคนเดี๋ยวไว้วันหลังวันนี้เราสายแล้วไง
ใช่
ใช่ก็มีโรตีด้วยที่เราสั่งอยู่กำลังทำนะ
ได้
เป็นเหมือนแกงเนื้อแต่มีกล้วยอยู่
ใช่ใช่
แกงเนื้อแต่มีกล้วย
ใช่ไหมครับ
เออ
โอ้โหสุดยอดอ่ะ
นี่นะครับทุกคนอันเนี้ยเป็นกล้วย ดู
โอ้
3 2 1บิสมิลลาห์
นี่
มาโย
เป็นไงกล้วยจริง
กล้วยจริง
เหมือนมันอ่ะ
แล้วเปลือกกล้วย
ไม่มี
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 ก็เอาเปลือกมันออกแล้วมีแต่เปลือก
อืม
อ๋อเ
ข้างใน
เบียงรีวิวอันนี้หน่อย
ฮ้ย ไปวางเปียงลองหน่อยไตปลา
ไตปลาหน่อย
ปกติกินเผ็ดไหม
กิน
นี่แกงไตปลา
เก็บเอาไว้เลยนะให้เหลือ
นี่โอ้ หุ้ยสดอย่างนี้เลยเหรอ
ปะ กินยังไง
ได้หมดได้หมด
กินกับข้าวอ่ะลองกินกับข้าวอ่ะ
เผ็ดนะ
เอานี่
ข้าวอีกจานนึงครับ
โอ้
ค่ะ
โอ้ ยูทูบเบอร์
นะสากนะมึงบอกไม่อร่อยสากขึ้นหัวมึงนะก็จะอยู่ข้างหลังนั้น
ดาเผ็ดไหม
จัดจานดี
จัดจ้าน
ใช่เผ็ด
เผ็ด
เผ็ด
อืม
เนี่ยเดี๋ยวผมลองแกงไตปลาบ้างทุกคน เห็นเผ็ดๆอย่างเงี้ยผมชอบไง
เอาเลยค่ะ
Esok sikit.
ลองบ้างทุกคน
Esok pinggan.
บิสมิลลาห์
อือหือ อร่อยอ่ะ
เอาเลยค่ะ
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
เอาน้ำอะไรมั่งเนี่ย
มีน้ำไหมครับน้ำเปล่าอะไรครับ โคตรเผ็ดทุกคน อยากลองแกงกล้วยเนี่ย
ไม่ แต่ปลาอร่อยจริงอ่ะ
นี่กล้วย ทุกคนดู อันนี้คือแกงเนื้อแต่เขา
Pasal ni makan ke apa?
ใส่กล้วยทุกคน ผมไม่เคยเห็นมันที่ไหนมาก่อนนะเคยเห็นป่ะ
เอาน้ำเย็นวะ
ไม่เคยนะไม่เคยนะ
ไม่เคยเห็นอ่ะแบบ
น้ำเย็น
มัสมั่น
ในค่าย
ปกติเขาจะใส่เหมือนมันอ่ะเออ
แต่อันนี้คือใส่กล้วย
ใส่กล้วยดิบ
นี่ กล้วยทุกคน
เอาน้ำ
อ่ะ นี่นะฮะ
ก็ต้องได้น้ำ
แกงเนื้อใส่กล้วยทุกคนบิสมิลลาห์
อย่าแก้วออกไป
อุ้ยทุกคนแบตจะหมดแล้วทุกคนเอาเป็นว่าเรารีวิวแค่นี้กันก่อนแล้วกันนะเดี๋ยว ไปชาร์จแบตก่อนทุกคนไปบ๊ายบายครับ บังต่อฟ้ามาหาครับทุกคน เขามาปลุกนะพวกเรานอนกันแบบไม่รู้อะไรทุกคน ตอนนี้เราปลุกแล้ว2คนนะอีก2คนยังปลุกไม่ตื่นนะทุกคน บังต่อฟ้าบอกว่าวันนี้มีกิจกรรมอยู่ ไปหาหอยใช่ปะ
น้อยก็หากลางคืนดิหอยกลางวันหาไม่ได้หอย
ฮะ จริงเหรอ
ใช่ต้องหากลางคืน
หมายถึงหอยอะไรวะ
หอยนั่นแหละหอย
หอยกันเนี่ย
ไม่หอยอื่น
<laughs> เฮ้ยถ้าใครเคยดูคลิปผมนะเขาเนี่ยพาไปหานู่นนี่นั่น เดี๋ยวผมจะส่งไปรายการซุปเปอร์เทนคนนี้นี่
ไม่ผมไม่ไป
ไม่ไปเหรอ
ผมไม่ไป
งอนเนี่ย
ยิง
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 ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารของจะไหนนะครับเป็นร้านชื่อดังของเกาะลิบงเลยใครที่มาเกาะลิบงเนี่ยต้องแวะนะที่นี่ใช่แล้วก็ถ้ามาที่นี่มาเกาะลิบงแล้วใช่ไหมแล้วถ้าเราอยากจะออกทริปแบบตกหมึกทริปไปเที่ยวเกาะเหลาเหลียงเกาะกระดานอะไรเงี้ยเราสามารถซื้อแพ็กเกจได้ที่เพจ บ้านรัก ลิบงเดี๋ยวผมจะขึ้นอะไรนะขึ้นเพจอีกทีหนึ่งนะครับติดต่อได้ทุกคนใช่เขามีพร้อมโฮมสเตย์อะไรก็มีพร้อมทุกอย่างก็คือ ไปทักปรึกษาเพจนี้ได้เลยครับทุกคน ใช่แล้วก็ทริปเนี้ยผมก็จะพาไปเที่ยวเหมือนกันจะไปเที่ยวให้ดูว่าเอ้ยตกหมึกเป็นยังไง เกาะเหลาเหลียงเป็นยังไงเกาะกระดานเป็นยังไงผมก็จะไปเหมือนกันใช่ถ้าเพื่อนๆอยากจะตามมาด้วยก็ติดต่อเพจนั้นได้เลยนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะเพราะเราจะต้องรีบออกกันทุกคนคือเกาะลิบงเนี่ยก็จะมีเรื่องของน้ำขึ้นน้ำลงทุกคนนะถ้าน้ำลงก็แบบ ลำบากนิดนึงถ้าน้ำขึ้นก็สะดวกนิดนึงอะไรเงี้ยใช่มันก็ต้องแข่งกับเวลาทุกคนนะฉะนั้นเราก็รอช้าไม่ได้ทุกคนกินเลย
ก็ได้
ผมอบดำ
อือหือ
ยัง
ยัง
ยังไม่มี
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
อร่อยฉันชอบอันเนี้ย
เคยมาแล้วใช่ไหมอย่างที่บอกไว้ก็คือกินอันนี้ไม่เคยกินแล้ว
ใช่ อร่อย
เดี๋ยวลองยิ้มให้กล้องดูสิ
ไม่มี
ไม่มีมันเบาๆเองทุกคน
เบา
อยากได้ยินคำหนึ่งจากเปียงเวลากินข้าวต้องบอกว่าซื้อดะเป็นสำเนียงตัวเองอ่ะ
โอ้
ลืมไม่ได้ไงคำนี้ อ่ะดูนะ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เห็นแล้วเมื่อกี้แม่มองซ้ายมองขวา เป็นไงเป็นไง ซื้อ
เฮ้ย
ซื้ออะไร
เพิ่งตื่น
เพิ่งตื่นเอาไหมทุกคนเสียงกูเยอะเยอะอะ เสียงหาย
อะไรเยอะ เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ซื้อดา
หันไปทางร้านเลย ดับเปอร์ นี่ตอนนี้นะฮะพวกเราพร้อมกันแล้วนะฮะทุกคนจะออกเดินทางไปหาหอยฮะทุกคนก็นำทัพโดยบังตอฟ้าทุกคน แล้วก็มีเปียงมียูซุฟมี บะวอคนไหนคนไหน
ไปก็ได้เอาตอนนี้ก็ได้
โอเค โอ้ ทุกคน นี่นะฮะก็เป็นวิถีชีวิตบนเกาะลิบงครับทุกคน บอกเลยว่าถ้าใครดูทริปนี้จบนะ รู้สึกเหมือนได้มาเที่ยวเกาะลิบงเลยแล้วถ้าอยากจะมาเที่ยวจริงๆก็อย่างที่บอกนะทุกคนติดต่อเพจ บ้านรักลิบงนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเพจให้นะมาเที่ยวได้นะมีแพ็กเกจมีทริปมีโฮมสเตย์มีทุกอย่างพร้อมครับทุกคนใช่ โอเค
ครั้งชีวิตต้องเจออุปสรรคขวากน้ำที่คอยสกัดกันขวางไม่ให้เราทำตามความฝัน
เฮ้ยเฮ้ยต้องเลี้ยว
เอา
มันต้องเลี้ยวไงมันต้องเลี้ยวไง เฮ้ยเฮ้ย ไปไหนไปไหน
ยังบอกไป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 เลยไปเลย
เลยรู้จักทางเหรอ
ไม่
แล้วมันนำทาง ดูทางเข้าทุกคน
Letak karung.
ตะคิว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 
ดูทาง
สงสัยไหมว่าพาไปไหน
ไม่รู้
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
ผ่าน
เดี๋ยวต้องไปล้างรถนะรถเขา ไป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  โอ้โห
โอ้เซตโตยังจะโอเค
โอ้ โอ้โอ้โอ้
Ah, siap dah setok.
ตะคิวตะคิว
คิว
นี่เราอยากติดเดียวไปดิอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
นี่ฮะ
โอ้ย เฮ้ยรอกูด้วย
ไปเลยไปเลย
ผมจะไปยังไงทุกคนผมลงมาไงทุกคน จะล้มแล้วจะล้มนู้นจะล้มแล้วคันนู้น
หมดน้ำมันอ่ะ
เหมือนจะมาถึงทุกคน แต่ใช่หรือเปล่าหรือว่าบังตาฟ้าแกล้งผมไม่แน่ใจเหมือนกัน บังแล้วไปหาที่ไหนอ่ะ บัง หาในป่าเนี่ย
โอ้น้ำร้อน
อ๋อคือไม่ได้ไปหาที่ทะเลนะ งง งงหาหอยในป่า
หาหอยในป่า
งง
เข้าใจไหม ไม่โอเค ไปก่อนนะบ๊ายบาย
โ
อเคบังเอาแล้วเจอกัน
ไปทางไหนบ้างคือเขาพาเรามาหาหอยแต่มาหาหอยในป่าเป็นไง
ว่าไงพวก
เป็นไงอาหรับได้ยินเสียงอะไรเมื่อกี้
ใช่
เสียงหมาใช่ไหม
น้ำนะ
โอ้โหมีนงมีน้ำทุกคน
ดีกว่าทางนี้ดีกว่าตรงนี้น่าจะเป็นกระเบื้อง
เราต้องเดินตามหลังตัวฟ้านะเพื่อความปลอดภัยทุกคน
นี่ไงกระเบื้อง
โอ้ทุกคน นี่นะเราเดินตามหลังตัวฟ้าทุกคน นี่เมื่อคนดังมาเข้าป่า <laughs> It's okay
อันนี้คือ ปกติอ่ะผมทำคอนเทนต์อยู่ที่ห้องไงวันนี้ Fizart พามาทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
<laughs> พามาเข้าป่า It's okay It's okay
อยากเป็น content creator กลายมาเป็นเขาเรียกว่า
เคยดูโจโฉป่ะล่ะโจโฉ
ลุยป่า
โจโฉเคยเห็นป่ะ รายการโจโฉอ่ะ feel นั้นเลย หาหอยในป่าทุกคน มันใช่เหรอทุกคน หาหอยมันต้องริมทะเล ที่หาดที่ทรายอย่างงี้ใช่ไหมแต่นี่คือเข้ามาในป่าทุกคน
เบอร์นี้เหรอ100 apa?
เราเดินตามหลังตาฟ้าดีกว่า
ไหนโคลนเหรอมั้ง เยอะวันนี้เหรอ เดี๋ยวมันจะถอดรองเท้าเดี๋ยววันนั้นเราจะถอดรองเท้า
โอ้นี่ไงมาถึงใช่ไหมบัง อันนี้เป็นเหมือน
เขาเรียกป่าเลย
ป่าโกงกลางมันจะมีเป็นโคลนด้วยทุกคน โอเคทุกคน โอเคโอเค
เริ่มมาแล้วเห็นไหม
มาถึงแล้วทุกคนเดี๋ยวไว้เป็นคลิปหน้าแล้วกัน <laughs> คลิปนี้มันยาวมากแล้วทุกคนเดี๋ยว EP ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกรายละเอียดตรงนี้ให้ทุกคนโอเคไปครับ
บนเส้นทางที่เราเดินผ่านมาไกลแสนไกล สิ่งนั้นมันคืออะไร เกิดคำถามขึ้นมาในใจ วันนี้ฉันได้เรียนรู้สิ่งที่อยู่ข้างใน มันคือคำ ต่อ
วิธีการดูว่าหอยมันอยู่ยังไงตรงไหน เดี๋ยวให้พี่ตอพา
ต่อฟ้าต่อฟ้าเขาเห็นเขากำลังสังเกตนี่เหมือนเขา
ก็แสดงว่าเขาเป็นคนที่เซียนเรื่องรูของหอย
ใช่ เซียนมาก
นี่ นี่
ไหนดูโอ้
นี่ผมไม่ได้โม้นะครับ ผมก็เป็นส่วนหนึ่งของมีสายเลือดลูกชาวเลนะครับ
มันคือหอยอะไรนะ
หอยนางรม
<laughs>